เรามาเข้าสู่ในช่วงของการนำเสนอผลงานด้านการจัดการนวัตกรรมดีเด่นนะคะ อีก สี่ เรื่องนะคะ โดยเริ่มที่เรื่องแรกจะเป็นของคุณณัฐวัฒน์แปวกระโทกนะคะ เรื่องการจัดกิจกรรม ร่องเรือเล่นลมชมนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะคะ หัวข้อนี้ก็ได้รางวัลการจัดการนวัตกรรมดีเด่นเกี่ยวกับเรื่องการจัดการด้านกระบวนการนะคะ ขอเชิญคุณณัฐวัฒน์แปวกระโทกค่ะ
ครับก็เรียนท่านผู้บริหารนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมรับฟังการสัมมนาทุกท่านนะครับผมก็กับผมนะครับนายณัฐวัฒน์แปลวโทกนะครับหรือว่าเติ้ลนะครับเป็นเจ้าหน้าที่จาก สวนสัตว์นครราชสีมานะครับปฏิบัติงานที่ศูนย์เรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็วันนี้จะมานำเสนอ ตัวการจัดการ องค์ความรู้นะครับด้านนวัตกรรมนะครับ ในเรื่องของการใช้ศักยภาพนะครับของบริบทพื้นที่นะครับมาเป็นตัว ออกแบบกิจกรรมนะครับการ อนุรักษ์นะครับอย่างยั่งยืนนะครับผม ครับผมก็สำหรับหัวข้อนะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้ศักยภาพของพื้นที่ในการออกแบบกิจกรรมเพื่อการอนุรักษ์ที่ยั่งยืนนะครับผมกรณีศึกษากิจกรรมล่องเรือเล่นลมชื่นชมถิ่นนกกระเรียนไทยนะครับที่ศูนย์เรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็สำหรับตัวโครงการปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับหลายๆท่านก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า ได้นำนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับแล้วก็มีการต่อยอดในเรื่องของตัวผลงานนะครับแล้วก็ความร่วมมือต่างๆในพื้นที่นะครับจึงมีศูนย์เรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับเกิดขึ้นในจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับผม และก็แนวคิดนะครับก็คือทางศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ยก็เป็นแหล่งที่ ให้ความรู้แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับวิชาการนะครับทางนกกระเรียนพันธุ์ไทยแล้วก็พื้นที่ชุ่มน้ำนะครับให้กับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็รับองค์ความรู้นี้นะครับไปนะครับแล้วก็จึงมีแนวคิดที่อยากจะหากิจกรรมนะครับที่จะสอดคล้องแล้วก็เป็นตัวดึงดูดนะครับให้กับ นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาที่ศูนย์ของเรานะครับเยอะขึ้นนะครับผม โดยจุดประสงค์นะครับคือก็เป็นกิจกรรมเนี่ยที่ทำให้มัน ออกแบบมาเพื่อที่ให้มันสอดคล้องนะครับกับวิถีชีวิตชุมชนนะครับแล้วก็ นำพาไปสู่เรื่องของการมีรายได้นะครับผมในพื้นที่นะครับให้ชาวบ้านหรือคนในพื้นที่ที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ร่วมกันกับนกกระเรียนเนี่ยได้มี รายได้จากการที่ใช้ศักยภาพของการที่มีนกกระเรียนเนี่ยครับอยู่ในพื้นที่ของเขานะครับผมส่วนเป้าหมายเนี่ยเราก็ต้องการให้มีตัว ประชากรนกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยที่เราปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยมี ความเป็นอยู่ที่ดีนะครับผมแล้วก็มีอัตรารอดที่สูงสูงที่อยู่ร่วมกันกับพื้นที่ของมนุษย์นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมหรือแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยที่ เป็นแนวใหม่นะครับของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งบุรีรัมย์ก็จะเน้นชูเป็นเรื่องของเมืองกีฬานะครับผมซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสนใจนะครับผมและสุดท้ายเลยนะครับก็คือผลประโยชน์เนี่ยจะต้องให้ชุมชนหรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ในการอนุรักษ์นกกระเรียนนะครับได้รับประโยชน์ในส่วนเนี่ยครับมากที่สุดนะครับผม ซึ่งลักษณะเด่นของตัวโครงการนะครับผมหรือว่านวัตกรรมนี้นะครับผมก็ เป็นความสัมพันธ์นะครับผมระหว่างตั้งแต่ พี่ๆนักวิจัยนะครับหัวหน้าโครงการเนี่ยในช่วงยุคแรกๆแล้วนะครับที่ไปดำเนินการในช่วง ที่มีการปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทยหรือแม้กระทั่งตั้งแต่การเตรียมพื้นที่ปล่อยนะครับมีการพูดคุยแล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับคนในพื้นที่นะครับก่อให้เกิดความรู้และการ เข้าใจนะครับถึงตัวบริบทเกี่ยวกับการนำสัตว์มาปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับว่า เขามีความสำคัญอย่างไรในระบบนิเวศนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังจะมีการนำบริบทพื้นที่หรือว่า ความโดดเด่นในพื้นที่นะครับก็คือบริเวณนั้นเนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาตินะครับนกน้ำต่างๆนะครับที่บินอพยพมาในช่วงฤดูหนาวเนี่ยครับกลุ่มนักดูนกต่างๆเนี่ยก็เข้ามาในพื้นที่กันเยอะนะครับซึ่งก็จะทำให้เป็นจุดดึงดูดให้กับผู้คนที่สนใจเฉพาะกลุ่มหรือว่าคนทั่วไปนะครับเข้ามาได้อย่างอย่างเยอะนะครับผม และนอกจากนี้เนี่ยชุมชนก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้เผยแพร่หรือว่าถ่ายทอดเกี่ยวกับวิถีชุมชนหรือว่าองค์ความรู้ต่างๆผลิตภัณฑ์นะครับได้มีช่องทางการที่จะเปิดโอกาสได้จำหน่ายนะครับผมซึ่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับผม ส่วนกระบวนการนะครับก็เริ่มจากการที่ คิดนะครับว่ามีอะไรในพื้นที่ที่จะดึงออกมาก่อให้เกิดตัวกิจกรรมแล้วก็บูรณาการกับชุมชนในพื้นที่นะครับผมก็มีการ พูดคุยนะครับกับชาวบ้านนะครับว่าในพื้นที่เนี่ยมีการทำ กิจวัตรประจำวันอะไรบ้างในพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับปรากฏว่าก็คือชาวบ้านเนี่ยเขาก็ทำประมงพื้นบ้านนะครับเขาก็จะมีเรือนะครับ ซึ่งที่เราสำรวจก็จะมีอยู่ประมาณสิบแปดลำนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาชาวบ้านเนี่ยมาพูดคุยนะครับผมว่าถ้าเกิดมีการ ทำกิจกรรมแบบนี้แบบนี้เนี่ยครับชาวบ้านจะ รู้สึกอย่างไรโอเคไหมจะจะจะลองทดลองดูแล้วแบบจะมีผลกระทบอะไรกับสิ่งแวดล้อมหรือว่ากับตัวการใช้ชีวิตประจำวันของเขาไหมนะครับเราก็มีการพูดคุยกับทางชุมชนแล้วก็ผู้นำนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยแล้วก็มีการมาออกแบบพื้นที่เส้นทางที่จะทำการให้บริการกับนักท่องเที่ยวนะครับผมโดยพื้นที่เนี่ยครับจะ ไม่ไปรบกวนกับนกและก็ธรรมชาติในพื้นที่นะครับผมจะไม่พายออกนอกเส้นทางนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยก็คือทำการทดลองแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาใช้บริการจริงๆครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการดำเนินการนะครับผมก็ ในกลุ่มเนี่ยครับจะมีสมาชิกทั้งหมดสิบแปดคนนะครับผมก็คือประมาณสิบแปดลำนะครับผมก็จะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการนำเรือมาแล้วก็มา adapt นะครับทำเป็นที่นั่งนะครับผมสองที่เพื่อที่จะรองรับกับนักท่องเที่ยวนะครับผมเพราะว่าชาวบ้านจะใช้เป็นเรือแจวเรือพายนะครับผมจะไม่ใช้เรือที่เป็นเรือเครื่องนะครับซึ่งชาวบ้านก็ถือว่า มี ทรัพยากรของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีการประชุมกลุ่มมีการรับสมัครสมาชิกนะครับผมแล้วก็รวมถึงการ ประชุมหาแนวทางในการดำเนินงานร่วมกันตลอดนะครับผมแนวทางการประชาสัมพันธ์นะครับหลังจากที่ เราได้โปรโมทหรือประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ของทางศูนย์ของเราหรือว่าเพจของโครงการนกกระเรียนนะครับ ทางภาครัฐและเอกชนนะครับก็ได้ให้ความสนใจอย่างยิ่งนะครับผมโดยเฉพาะ ธุรกิจโรงแรมนะครับดังโปสเตอร์นะครับผมก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่ในเมืองนะครับที่เขาต้องการหากิจกรรมนะครับเพื่อที่จะรองรับกับนักท่องเที่ยวที่มาพักที่โรงแรมเขาครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีการประสานงานนะครับมีการ booking นะครับผมซึ่ง นักท่องเที่ยวจะต้อง booking เข้ามาก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการ ใช้บริการนะครับโดย กฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีการบอกนักท่องเที่ยวนะครับว่าการปฏิบัติตัวในการที่จะใช้บริการเนี่ยห้ามอะไรบ้างมีข้อจำกัดอย่างไรบ้างนะครับผมเพื่อจะไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับเป็นการช่วงเวลาในการให้บริการก็จะเป็นช่วงพฤศจิกาถึงพฤษภาคมนะครับซึ่งเป็นช่วงที่ชาวบ้านเนี่ยเว้นว่างจากการทำนานะครับผมเป็นการสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านนะครับโดยใช้ทรัพยากรในพื้นที่ของเขาเนี่ยแหละครับแล้วก็มีสองช่วงเวลานะครับก็ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงแปดโมงนี่เป็นช่วงเช้าช่วงแรกแล้วก็อีกช่วงนึงคือช่วงเย็นครับ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาซึ่งสองเวลาที่เลือกเป็นเวลาที่เหมาะสมในการที่จะเยี่ยมชมธรรมชาติแล้วก็ นกนะครับเขาก็จะมีการ active เยอะนะครับอัตราค่าบริการนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อหนึ่งลำหนึ่งลำจะนั่งได้สองคนนะครับผมแล้วก็มีชาวบ้านนะครับเป็นคนให้ บริการนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับผมของ คลิปนะครับ อ๋อ โอเคครับคลิปไม่ไป อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของการที่เราเก็บข้อมูลมานะครับดำเนินการตั้งแต่ปีหกสามนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ ในระยะเวลาสี่ปีนะครับผมก็จะมีเรื่องของการให้ความสนใจเนี่ยเยอะขึ้นนะครับกลุ่มนักท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งธุรกิจทัวร์ต่างๆนะครับของในกรุงเทพนะครับก็มีการติดต่อแล้วก็ประสานงานไปนะครับเวลาเขาขายทัวร์ของบุรีรัมย์เนี่ยครับก็ถือว่าเป็น อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจอย่างมากครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อตัว อันนี้มันไม่เคยตัว ก่อนและหลังนะครับการทำกิจกรรมนะครับก็จะเป็นในเรื่องของจำนวนคนนะครับในช่วงก่อนที่จะทำกิจกรรมนะครับก็จะมี มีมีการเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ของเราเนี่ยครับเพิ่มขึ้นนะครับผม จำนวน เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับผม แล้วก็กลุ่มพายเรือนะครับเขายังมีการ ส่งเสริมแล้วก็เห็นว่าศูนย์ของเราเนี่ยคือเป็นเป็นจุดที่ให้โอกาสแล้วก็สร้างรายได้ให้กับทางชุมชนนะครับเขาก็ได้ทำการหักค่าบริการเนี่ยลำละห้าสิบบาทเนี่ยเพื่อที่จะโดเนทให้กับศูนย์เรียนรู้ของเราอันนี้ก็คือเป็นการทำงานร่วมกันนะครับผม และนอกจากนี้ศูนย์เนี่ยก็ยังจะได้เงินที่รับบริจาคจากชาวบ้านเอ้ยไม่ใช่จากนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยี่ยมชมที่ศูนย์ของเราเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงของพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมซึ่งศูนย์ของเราไม่ได้มีการเก็บค่าเข้าชมนะครับผม ซึ่งผลผลิตแล้วก็ตัว ผลลัพธ์ผลกระทบต่างๆนะครับซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่มีเอกลักษณ์แล้วก็เฉพาะตัวในพื้นที่นะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่สร้าง รายได้นะครับให้กับชุมชนนะครับผมแล้วก็สร้างเครือข่ายของการอนุรักษ์นกกระเรียนด้วยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีการต่อยอดแล้วก็ทำให้ ชุมชนหรือว่าอำเภอต่างๆเนี่ยครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมซึ่งแนวทางในการนำตัวกิจกรรมเนี่ยครับไปใช้ก็จะเป็นในเรื่องของ สมมุติว่าทางองค์การของเราเนี่ยมีการจะไปปล่อยสัตว์ ชนิดอื่นๆนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับก็สามารถนำตัวโมเดลตัวนี้ครับไปประยุกต์นะครับในการที่จะออกแบบกิจกรรมเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ที่จะนำสัตว์ชนิดนั้นๆเนี่ยไปปล่อยที่มีพื้นที่อยู่ร่วมกันกับ มนุษย์หรือว่าชุมชนนะครับเพื่อที่จะเป็นการ อนุรักษ์อย่างยั่งยืนนะครับผม ครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณ